มือใหม่นะครับก็สามารถเป็นเจ้าของโครงการได้ อาจจะเป็นเจ้าของโครงการบ้านอยู่อาศัย หรืออาจจะเป็นเจ้าของโครงการบ้านพูลวิลล่าเพื่อขายอยู่อาศัย หรือเป็นเจ้าของโครงการบ้านพูลวิลล่าเพื่อปล่อยเช่าได้ทั้งนั้นนะฮะคือตัวอย่างเนี้ยสอนมาหลายคนเพิ่งปั้นไปล่าสุดเนี่ยคือน้องที่อยู่สมุยคือคุณเป้นะฮะไม่มีประสบการณ์เลย เป็นแค่นายหน้าขายที่ดินอะไรธรรมดาเนี่ยซื้อซื้อมาเป็นนายหน้าให้คนอื่นขายไปธรรมดายังไม่มีประสบการณ์ลึกๆในเรื่องของการเป็นเจ้าของโครงการนะทำยังไงนะครับ การก่อสร้างทำยังไงนะครับเขายังมีประสบการณ์เลย แต่เขาสามารถลัดขั้นตอนนะครับเป็นเจ้าของโครงการได้เลย หลายๆคนที่ผมปั้นมาอย่างเช่นนะครับไอบิสวิวมีประสบการณ์เรื่องเป็นสถาปนิกมาก่อนนะครับแต่แค่ขาดทักษะเรื่องการตลาด พอเปลี่ยนแนวคิดให้ใหม่ก็ว้าวก็ปิ๊งก็วิ่งโลดเลยนะครับของคุณเอ็กซ์ที่หัวหินเนี่ยเขาก็มีประสบการณ์ในการก่อสร้างมาประมาณสิบกว่าปี เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาแค่ต่อยอดแต่น้องคนนี้นะครับคุณปูเป้โครงการ รัตนาวดีที่เกาะสมุยเนี่ยนะครับไม่มีประสบการณ์เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นไอเดียสำหรับหลายๆคนนะครับวันนี้เนี่ย เราไม่มีประสบการณ์ในการทำอสังหาดูแลคุณเป้มา สี่ห้า เดือนเนี่ยบอกเลยว่าอ้าวมันก็ทำได้นี่นานะฮะตอนแรกเราก็แอบกังวลแทนเขาว่าอ้าวเขาก่อสร้างไม่เป็นนะครับเขาจะพาชั้นตัวเองไปเป็นเจ้าของโครงการได้ยังไงนะครับแต่จริงๆแล้วนะฮะผมก็ลืมไปผมเองนะครับก็ไม่มีประสบการณ์ ในการก่อสร้างมาเมื่อเริ่มทำอสังหาเริ่มทำบ้านขายเมื่อสมัยนะครับประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปี แต่ว่าก่อนหน้านี้ขายที่ดินแบ่งล็อกถูกไหมฮะ เราก็มีประสบการณ์เรื่องการขาย แล้วก็เมื่อ แปด ปีที่แล้วมาเริ่มทำบ้านขาย อันนั้นคือประสบการณ์ที่ผมมี แต่ว่าคุณเป้เนี่ยสิ่งที่เขาทำคือเขาเข้าใจว่าหนึ่งนะฮะเขาอยากขายบ้านให้ใคร เขาเห็นว่าแถวแถวที่เขาไปซื้อที่ดินอยู่เนี่ยต้องบอกก่อนนะฮะคุณเป้มี มีทุนก้อนหนึ่งพอที่จะซื้อที่ดินได้นะฮะประมาณสี่ไร่นะครับอันนี้คือทุนที่เขาซื้อก่อนที่เขาจะมาเรียนกับผมนะฮะเขาก็เริ่มทำการวิเคราะห์ว่าอ้าวที่ดินที่เขาซื้อเนี่ยมีหมู่บ้านที่ฝรั่งมาซื้ออยู่หลังละสิบล้านบ้างแปดล้านบ้างสิบห้าล้านบ้าง เขาก็เริ่มเข้าใจแนวคิดว่าอ๋อ ทำเลที่เขาอยู่เนี่ยเขาสามารถขายบ้านหลังละประมาณแปดล้านถึงสิบล้านต้นๆได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นโจทย์ที่เขาเอากลับมาหาเราแล้วนำมาวิเคราะห์กันว่าโอเค อย่างนั้นถ้าตลาดแถวนั้นเนี่ยมันมีลูกค้าดั้งเดิมที่เป็นที่อ้างอิงได้อยู่ว่า นะฮะเขาอยากทำบ้านราคาประมาณนี้พอเขากลับมาหาเราเนี่ยเราก็เลยมาคิดกันต่อว่าโอเคอย่างนั้นเริ่มต้นกันนะครับเราก็จะมี นักออกแบบนะครับช่วยออกแบบให้เขาว่าโอเคงั้นเราลองออกแบบบ้านตั้งแต่แปดล้านถึงถึง สิบห้าล้านดูซิว่า แบบไหนเราจะเอามาขายในตลาดนั้นๆนะฮะสองเดือนได้แบบที่ถูกใจเมื่อสองเดือนที่แล้วเราไปทดลองในตลาดปรากฏว่าแบบมันดูเฉยๆนะได้เสียงตอบรับจากลูกค้าว่า อืมแบบนี้ถ้าคุณจะมาขาย แปดเก้า ล้านเนี่ยมันจะดูแพงไปนะครับ แล้วก็มาปรับแบบใหม่ ก็ได้ราคาแล้วมาเคาะกันนะอยู่ที่ สิบสอง ล้าน ผมจะสอนให้คุณเป้เนี่ยตั้งราคาเป็นถอดราคาได้เหลือกำไรเท่าไหร่เราจะมาคุยกัน และเราก็ตั้งราคาที่ สิบสอง ล้าน ใน สิบสอง ล้านเนี่ยเราสู้กับตลาดเขาได้ไหม ปรากฏว่าอ้าวสู้ได้สบาย เราก็เลยตั้งราคา สิบสอง ล้านบนที่ดิน หนึ่งร้อย กว่าตารางวา พอไปแบ่งแยกที่ดินเสร็จปรากฏว่า ไถที่ดินให้สวย ปรับที่ดินให้สวย แล้วเราก็ขึ้นป้าย ตั้งราคาว่าบ้านทรงนี้ที่เราจะขาย สิบสอง ล้าน ปรากฏว่าตั้งป้ายได้ไม่นานครับ มีลูกค้าแถวๆนั้นที่เขาอยู่แถวนั้นอยู่แล้ว เขากำลังหาบ้านที่มีคุณภาพอยู่ เขาก็ติดต่อเข้ามา เนื่องจากเราในฐานะที่ปรึกษาเนาะ เราก็สอนให้เขา เอาคุณเป้เราลองมา ดูซิต่อรองกันเสร็จสรรพนะครับ ใช้เวลาต่อรองกันประมาณสักสองอาทิตย์นะ เคาะราคาอยู่ที่ สิบล้านเจ็ดแสนบาท เราพอใจในกำไรที่เราเหลือนะครับ แล้วผมก็บอกไปเสมอว่า หลังแรกนะครับ ถ้าเราขายได้ขายเร็วขายดี ถือว่าเอาฤกษ์เอาชัย ขายได้ไม่เต็มราคาไม่เต็มไม่เต็มหน่วยไม่เป็นไรนะครับ หลังแรกคือโปรไฟล์สำคัญที่ทำให้เราก้าวเดินไปเรียนรู้ให้เข้าใจ หรือว่าถ้าวันนี้นะครับ ใครที่อยากจะมีผู้เชี่ยวชาญ อาจไม่จำเป็นต้องเป็นผมนะฮะ อาจจะใช้บริษัทที่เขาเชี่ยวชาญและปรึกษา นะฮะ เราก็สามารถนะครับก้าวข้ามแบบนี้ได้เหมือนเป้นะครับ และต่อไปก็จะมีอีกคนนึงนะฮะ เร็วๆนี้กำลังจะทำโครงการ บ้านพูลวิลล่าขายติดชายทะเลที่หลังสวนชุมพรนะฮะ นั่นก็คือ น้องทัพวริศนะฮะ เดี๋ยวก็จะได้เจอในเร็วนี้ แล้วก็จะมีอีกคนที่ชลบุรีนะฮะ ที่กำลังจะเป็นเจ้าของโครงการ วันนี้นะครับ เรียนให้เข้าใจนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปนับ หนึ่ง สอง สาม หรอกนะฮะ มันมี วิธีการเรียนรู้ให้เข้าใจ
ถ้าอยากรู้ความลับดีๆแบบนี้นะฮะติดตามได้ในช่อง Facebook Fanpage นะครับสอนสร้างบ้านขายสไตล์พูลวิลล่าหรือช่อง YouTube นะครับโค้ชโจสอนพูลวิลล่าและช่อง TikTok ในชื่อเดียวกันนะครับโค้ชโจสอนพูลวิลล่านะครับหวังว่าจะได้ความรู้ดีๆนี้นำไปใช้ในการสร้างเงินสร้างทองให้ประสบความสำเร็จในอสังหากันทุกคนครับสวัสดีครับ